ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่โคราชที่เข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้องคะเป็นจังใดมีผู้ใดตามปู่บ่เนาะเพราะว่าของปู่โคราชเข้าไปที่46ตรงๆ46ตรงๆแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นเน้นหาเนาะปู่เน้นหาเข้าไป46ตรงๆแล้วงวดก่อนหน้านั้น6ไอ้9กับ2มาทั้งบนทั้งล่างเด้พ่อแม่พี่น้อง ของปู่โคราชเนาะเพิ่นเน้น9 9กับมาบน แต่จับคู่ให้ไม่ถึง เพราะว่า รัฐบาลลาวออก597เนาะล่างออก2 5 2กับมาล่าง9กับมาบน เข้าตัววิ่งตัวรูดถือว่าเดินดีได้พ่อแม่พี่น้อง แล้วงวดวันที่16เข้าไปที่37ตรงๆเอาเข้าตรงๆอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง ถึงบ่ได้เน้นเนาะ งวดนี้ก็เข้าตรงๆ37 37แต่ตัววิ่งตัวรูดบ่มา เข้าจับคู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ของปู่07อันนี้ของปู่โคราช ถือว่าเดินอยู่พ่อแม่พี่น้องถือว่าเดินอ่ะเข้าตรงๆอยู่มื้อนี้จับตามองตัวที่บ่เน้นก็เอานำเนาะ จะได้บ่ เป็นการ เสียใจนำก้น คือจังซี่ล่ะเข้าตรงๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอาติดไว้เนาะค่ะเนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองของปู่โคราชให้มากราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเพราะว่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเนี่ยให้เป็นกำลังใจกันเนาะ ของปู่โคราชให้มาในงวดวันที่28 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้นะคะ วิ่งบนล่างรูด0กับ1 2ตัว9หาง แต่ว่า งวดนี้ติดเบิ้ลหลายหางอยู่พ่อแม่พี่น้อง00กับเบิ้ล11กับเบิ้ลแสดงว่าเหลือหน่อยก็เก้าอยู่บ่ได้กลับเนาะ2ตัว9หางก็จะมี90 91 92 00 01 02 10 11 12เน้นที่0รูดที่0นะคะเด้อเน้นที่0รูดที่0 เน้นไปที่00 01แล้วก็02เด้อค่ะแล้วก็ติดไว้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่มาดามก็บ่เน้นให้แล้วย่านว่าหลายหางเนาะ เน้นๆเอาแต่ตัวที่เพิ่นนำหน้านี่เนาะอันนี้เป็นเลขติดทั้งท้ายกับบ่แน่คือกันอะจัดไปพ่อแม่พี่น้องใครชอบตัวใดจัดตัวนั้นเป็น เอาตามใจผู้ชมเนาะมีอันคือเลขในใจตัวเองจักคู่บ่พ่อแม่พี่น้องคะเอาเลือกเบิ่งได้เนาะค่ะชอบคู่ใดจัดไป จังของปูเข้าไปแล้ว2งวดตรงๆอันที่บ่ตัวเน้นตัวจอเด้ เข้าตัวบ่เน้นตัวจอเนาะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อกราบขอบคุญขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้อันเป็นสะพานบุญให้ FC ได้ติดตามชมเนาะ ต่อไปเป็นของปู่07ของปู่072ยังมาให้เห็น จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เล่าออก146บนล่างออก21ปูให้24 25 26เนาะ งวดก่อน2ก็มาให้เห็นนะคะจับคู่ให้เฉียดมากให้24ออก25ตัววิ่งตัวรูดจับตามองผู้ใดเป็นแฟนคลับปู07มีเด้แฟนคลับปู07งวดนี้เข้าตรงๆค่ะแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอ ตัวรูดก็มาแล้วตัวจับคู่ก็มาที่40ตรงๆเนาะค่ะเนาะ ของปู07มีแฟนคลับอยู่แล้วก็งวดนี้ก็เข้าตรงๆบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอแต่เข้าตรงๆตัววิ่งตัวรูดก็มาคือกัน94ตรงๆพ่อแม่พี่น้องอะ แล้วงวดนี้ก็เข้าไป85เข้าตัวกลับ ตัววิ่งตัวรูดบ่ผ่านเนาะ ให้เบิ่งประวัติจังน้อยเพราะว่าของปูถือว่าเดินดีจับคู่เขาหลายงวดแล้วเด่น มาบัดนี้ผู้ใดเป็นแฟนครับปู07จับตามอง จับตามองของปู่07เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปู่07ให้มารูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ8 2ตัว9หาง76 77 78 86 87 88โอ้ลดไป2หางอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง77กับ88บ่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะบ่เปลืองทรัพยากร96 97 98 2ตัวเน้นไปที่7รูดที่7เน้นไปที่76 77 78เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่07เนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณปู่07ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบกะกดไลค์กดแชร์เนาะ อ่ะ ของปู่แคปหน้าจอแล้วเนาะไปต่อบาน เป็นของอ.สุพรรณของอ.สุพรรณก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง ของอ.สุพรรณ 4ยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้ไม่ถึงให้7 4 4 7ออกอัน46พ่อแม่พี่น้อง64แต้มเดียวค่ะแต้มเดียว แต้มเดียวมื้อนี้มาจับตามอง วันนี้มาจับตามอง ว่าของอ.สุพรรณสิเป็นจังใดวันนี้ก็เก้ายังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้เฉียดคือกัน ให้6 9 9 6ออก97จับคู่ให้เฉียดมากงวดนี้ มาทั้งบนทั้งล่างตัววิ่งตัวรูด7มาทั้งบนและล่างเข้าเรื่องหลักร้อยหลักหน่วย แล้วก็9ก็มาให้เห็นจับคู่ให้ เฉียดอีกตัวนี้ ให้6ให้6 7ออก8 7เนาะ ให้6 9ออก8 9อ้าวใกล้อยู่ไป7 7ทางอุบล อัน สาธยายให้ฟังก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บัดสิว่าของผู้อื่นเจ้าคือให้เบิ่งดีแถมมาดามบัดสิว่าเนาะ8 8 5นี่งวดนี้วันที่14นี่เข้าเต็มๆเล่นตรงๆ ของอ.สุพรรณแล้วก็44เข้าไปวันที่2ถือว่าเดินพ่อแม่พี่น้องเดินดีเดินดี จับตามองตัววิ่งตัวรูด ยังไม่หลุดวันนี้มาไปต่อ ของอันอ.สุพรรณให้มามื้อนี้โอ้ยเลยงงได้ดงเลขเลยมาดาม8เม็ดเดียวแม่พ่อแม่พี่น้องค่ะ ให้มา8เม็ดเดียวตัววิ่งตัวรูด2ตัว6หาง08 18 28 48 68 98เบิ้ล88 3ตัว2หาง868 848 4ตัว1หาง4868แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอ.สุพรรณ2ตัวเน้นไป2หางเน้นไป48 68เด้อค่ะ3ตัวเน้น2หางไปเลยเน้นหมดพ่อแม่พี่น้อง4ตัวกันเน้นหมดเลยเนาะค่ะเนาะ3ตัว686เด้อค่ะตัวเน้นเพิ่นเนาะแล้วก็848 4ตัวก็4868นะคะ สำหรับผู้เพิ่นเขียนเนาะอ่านย้ำให้เพิ่นจะได้ว่าต้องเงิน สิได้ว่าบ่หลุดเนาะ เขียนบ่ได้ผิดได้พลาดเนาะอ่ะของบ่อผ้าโชคต้องกราบขอโทษขออภัยกราบขอบคุญขอบคุณอ.สุพรรณอีกครั้งหนึ่งเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของบ่อผ้าโชคเพิ่นบ่ได้ให้มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับ บ่อผ้าโชคเพิ่นว่าจับคู่บ่เข้าเพิ่นเลยขอ ปรับปรุงก่อนเนาะขอหยุดก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเข้าอยู่พ่อแม่พี่น้องอ่ะผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มา ของเซียนชนะพ่อแม่พี่น้อง ขนาดเข้ามาคักๆหลุดซ้ำงวดที่ผ่านมาเนาะ หลุดแบบกระจุยเลย ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นนี่ ตัวเด่นเพิ่นนี่ บ่แม่นตัวรูด ตัวเด่นเพิ่นนี่เข้ามาตลอด แต่งวดที่ผ่านมาหลุดกระจุย มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ เซียนชนะให้มาวันเนี้ย ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ เลขเด่นเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เลขเด่น 4 9 0 มี 4 มี 9 มี 0 จับคู่สองตัวสองหาง 49 90 สามตัวหางเดียวเม็ดเดียว 490 3 แล้วก็เบิ้ลก็สิมี 44 99 00 พ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนชนะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนชนะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ